อ้าลมแรงจัง รู้ไหมลมแรงแบบเนี้ยมันดียังไง
ยังไงอ่ะ
เราก็จะได้เล่นว่าวกันไง
แล้วว่าวมีที่มายังไงอ่ะ
ลมหนาวแห่งที่ราบสูงช่วงปลายปี ทำให้การเล่นว่าวได้รับความนิยมในหมู่ของชาวอีสานเป็นอย่างมาก เพื่อมาประชันกันในท้องทุ่งนาที่กว้างขวาง ในช่วงหน้าหนาวเกษตรกรเว้นว่างจากการทำนาเก็บเกี่ยวผลผลิต จึงหากิจกรรมการละเล่นยามว่าง โดยนำวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นมาประดิษฐ์ทำเป็นการละเล่นให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมในขณะนั้น จึงได้ประดิษฐ์ว่าวมาเล่นกับลมในช่วงต้นของฤดูหนาว
อ๋อ ที่มาก็รู้แล้ว งั้นเราไปทำว่าวเล่นกันดีกว่า
ตอนนี้เราก็ได้โครงของว่าวแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้กระดาษติด ว่าวค่ะ ค่ะ ได้กลายเป็นว่าวค่ะ
เฮ้ยไปทำกัน
ค่ะนี่ก็คือตัวอย่างว่าวอย่างง่ายที่ทำนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ แล้วเราก็จะเอาว่าวนี้นะคะ ไปลองเล่นกับเด็กๆดูค่ะ
ไปกันเลย หนึ่งสองสาม
แล้ว
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะ ไปกับเมืองหลวง
ไม่มีใครอยู่นา
เพื่อนฝูงมิตรสหายต่างบ้านก็ไม่รู้จักกันค่อยห่างไปเรื่อยๆ แต่ก่อนเนี่ยก็มีการลงแขก ขอแรงเกี่ยวข้าวสองสามบ้าน เรียกพี่เรียกน้องมาเจอกันหมดไม่เหมือนทุกวันทุกวันนี้มีแต่เงินลูกเดียวคนไม่มีเงินก็เป็นหนี้เขา
ปล่อยเป็นนาหวงหวางเลยไม่มีใครเล่นเลยทีนี้ถ้าเล่นว่าก็เล่น ริมถนนนี่ก็มีสายไฟเกะกะอันตรายเด็ก ตามทุ่งนาก็เป็นปล่อยเวิ้งหวางไปการว่าวนี่ก็เลย ไม่ค่อยสนใจ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
หวานเดือนหวานเดือนปี
โอเค The end.